สวัสดีครับ วันนี้มาเบิงมันสำปะหลังนะครับเด้อ ตกแรงแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิงมันสำปะหลังหลังจากฉีดฮอร์โมนไป มื้อเช้านะครับ นี่แหละครับมันอายุสองเดือน นะครับ มันก็ใหญ่แล้วนะครับ ต้นงามๆทั้งนั้นเลยนะครับเด้อ อายุสองเดือนพอดีนะครับเด้อเอ้า นะครับ ฉีดด้วยปุ๋ย ยี่สิบห้าห้าห้าผสมน้ำหมักขี้หมูนะครับเด้อ แล้วกันสารจับใบ นะครับ ฉีดทุกสิบมือนะครับ ต้นใหญ่ ยาวงามเขียวดีเด้อครับเด้อ แตกยอดแตกกิ่งดีครับ ใครอยากเฮ็ดสูตรนี้ก็เฮ็ดได้เด้อครับเด้อยี่ห้าห้าห้าบวกน้ำหมักขี้หมู นะครับเด้อครับยี่ห้าห้าห้าสองซ้อนนะครับเด้อ มันเฮาใหญ่ล่ะครับ ก็สีนาประมาณ คือต้นนี้ก็ เจ็ดสิบแปดสิบเส้นได้อยู่นะครับเด้อ นะครับเด้อ เบิ่งเอานะครับใครอยากเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดนะครับเด้อสูตรนี้ แส่ลำมันก่อนนะครับเด้อก่อนปลูก ตอนฉีดก็ฉีดตอนเช้าๆด้วยครับเด้อ อย่าให้สวย เขียวดีเลยครับมัน ขานม่วงๆนะครับเด้อคนตางอนนะครับเด้อแปดหนึ่ง พันนี่ ลองปลูกมันแหลงเบิ้ง นะครับเด้อ เดี๋ยวจังไดผมสิติดตามมาให้เบิ้งนะครับเด้ออีกอาทิตย์หน้านะครับเด้อหลังจากฉีดไปแล้วในอาทิตย์เดี๋ยวผมสิมาลงคลิปให้เบิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ